สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแชมป์พีรพลเอื้ออาริยกูลกับชอทเด็ด กีฬาแชมป์นะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องของหากคุณต้องการเป็นผู้ชนะหากคุณต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของโลกคุณจะต้องทำอย่างไรง่ายนิดเดียวครับสองคำครับละเอียดครับคนยิ่งละเอียดจะยิ่งประสบความสำเร็จแล้วก็ในวงการกีฬานั้นความละเอียดตอนนี้ละเอียดละเอียดนะครับผมไปที่ประเทศญี่ปุ่นสนามฟุตบอลเขาบอกเขาปูหญ้าอย่างดีก่อนที่ใครก็แล้วแต่จะลงสนามบอลจะต้องเอาเท้าที่ใส่รองเท้าเนี่ยนะครับไปแช่กับน้ำยาเพื่อฆ่าเชื้อโรคทีมซึ่งเป็นแชมป์ฟุตบอลลีกอันดับหนึ่งของอังกฤษอย่างเลสเตอร์ซิตี้หลังจากคุณเล่นเสร็จคุณจะต้องเข้าไปในห้องเย็นๆเพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นฟื้นฟูหากคุณเป็นนักฟุตบอลของสโมสรบาร์เซโลนาเวลาคุณไปสนามซ้อมคุณห้ามขับรถสปอร์ตไปนะครับเพราะว่าการขับรถสปอร์ตรถคันเล็กๆจะทำให้คุณมีอาการเมื่อยและก็สามารถจะเจ็บขาได้ง่ายกว่าการขับรถธรรมดาแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาวสเปนิชซึ่งตอนนี้มาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่มความละเอียดเข้าไปถึงขนาดออกกฎที่ว่าหลังเที่ยงคืนห้ามนักฟุตบอลของเขาจูบกับภรรยาครับเมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมที่ได้เงินเดือนมากที่สุดในโลกเดือนละเกือบ60ล้านบาทปีละเกือบ700ล้านบาทคุณต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเป๊ป กวาร์ดิโอลาอายุแค่45นะครับตอนนี้คุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอังกฤษไปแล้ว13นัดอยู่ที่3ชนะ9เสมอ3มี30แต้มชอทเด็ดเขานอกจากแต่งตัวดีแล้วเป็นคนที่ละเอียดที่สุดใน33โลกครับตั้งกฎให้กับผู้เล่นในทีมละเอียดละเอียดแบบนี้ฮะ 1. สามัคคีคือพลังครับหลังจบเกมนักเตะต้องกินข้าวเย็นร่วมกัน1ชั่วโมงนะครับและต้องซัดแต่ของมีประโยชน์ห้ามทานพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์และไส้กรอกเด็ดขาดแล้วก็ย้ำว่าน้ำเปล่าดีที่สุดเพราะอาหารที่มีโทษมากที่สุดก็พวกหวานๆพวกน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำผลไม้เนี่ยนะครับหากอยากกินให้กินผลไม้สดห้ามดื่มน้ำผลไม้เด็ดขาด 2. คุณคือนักบอลไม่ใช่พนักงาน Facebook หรือ Instagram ฉะนั้นเข้ามาสนามซ้อมมือถืออย่าให้เห็นเพราะเป๊ปอยากให้นักบอลพูดคุยกันมองหน้ากันมากกว่ามองมือถือแม้สนามซ้อมแมนซิจะถูกยกย่องว่าเป็นสนามที่สวยและหรูที่สุดแต่นักบอลแมนซิแอบกระซิบมาว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi โทษทีนะ 3G ยังไม่มีเลย 3. ห้ามมุ้งมิ้งหลังเที่ยงคืนเป๊ปนี่เคยคุมยอดทีมของสเปนบาร์เซโลนาแล้วก็ปั้นเลโอเนลเมสซี่กองหน้าอาร์เจนให้เป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกหลังจากนั้นก็ย้ายมาคุมบาเยิร์นที่เยอรมันแล้วก็สร้างให้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ตัวรุกโปแลนด์เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปซึ่งเป๊ปบอกว่าทั้งคู่ได้ดีเพราะก่อนเที่ยงคืนทุกวันไม่ว่าพรุ่งนี้จะมีแข่งจะมีซ้อมหรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่ต้องหลับแล้วห้ามมีเซ็กส์เด็ดขาดเพราะการจู๋จีหลังเที่ยงคืนจะทำให้คุณนอนดึกเกิน และเสี่ยงอาจทำให้กล้ามเนื้อเจ็บ และหากพูดถึงเรื่องความรักแล้วนะครับ ทีมกีฬาในปัจจุบันอยากจะได้นักกีฬาที่แต่งงานแล้วมากกว่าพวกโสดๆนะฮะ เพราะพวกที่ชอบวอกแวกเอาง่ายๆอย่างไทเกอร์วูดส์นักกอล์ฟที่ดังที่สุดตลอดกาลนี่ หลังจากมีข่าวว่ามีกิ๊กยิ่งกว่าถ้วยแชมป์เมื่อ 7 ปีก่อน ทุกวันนี้หายไปเลยนะครับ สุดท้ายคุณผู้ชมมีประโยคง่ายๆนะครับที่ทีมกีฬามักจะบอกนักกีฬาทุกคนว่า never trade temporary pleasure for permanent regret อย่าแลกความสุขแป๊บๆที่จะทำให้คุณรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตจะทำหรือไม่นั้นอยู่ที่คุณ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคนที่จะประสบความสำเร็จเขาบอกว่าไหนๆจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใส่หัวใจเข้าไปใส่ความละเอียดเข้าไปใส่ความสมบูรณ์แบบเข้าไปแล้วคุณชีวิตนี้ไม่ลำบากอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับและสัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พิรพลเอื้ออาริยกูลสวัสดีครับ